ไปดูโค้งปราบเซียน โค้งเด่นชัยห้วยไร่ที่จังหวัดแพร่นะครับ เป็นโค้งที่ รถเนี่ยหมุนติ้วติ้วติ้วแล้วกู้ภัยเนี่ยไปทำงานที่โค้งนี้อยู่ตลอดเวลาครับ นี่ไม่ใช่สไตล์การขับรถนะคุณผู้ชม มาแล้วมันหมุนอย่างนี้เลย หมุนไปสี่ตลบโอ้โห ในที่สุดแต่ว่ายังคุมรถไว้ได้ไม่ได้แหกไปไหนนะคุณผู้ชม แต่ว่าคนอยู่ในรถเนี่ยผมว่าใจเนี่ยหล่นไปอยู่ตาตุ่มแล้ว คือถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้นะ ฝั่งขวากู้ภัยยังทำงานอยู่เลยอะ่ะนี่ต้องโบกช้าๆช้าๆข้างหน้ามีรถหมุนอยู่ ขับดีๆโอ้ยหวัดเสียวแทนกลัวจะเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน คือโค้งนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัยคุณผู้ชม เราก็เลยเอาคลิปนี้เนี่ย มาออกอากาศมาให้ดูว่าใครจะขับไปยังโค้งตรงนี้เนี่ยระมัดระวังหน่อยเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่เองเนี่ยเขาก็บอกว่าโค้งนี้มันเป็นอะไรยังไงไม่รู้มันด้วยสภาพฝนฟ้าอากาศทำให้ถนนลื่นหรือมันด้วยสภาพการออกแบบทางวิศวกรรมอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้จุดเนี้ยเป็นจุดที่ขึ้นชื่อมากๆเป็นจุดที่กู้ภัยบอกว่าไม่เคยหยุดไม่เคยหย่อนและที่ผ่านมามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วบ่อยครั้งครับ
ดูเหตุการณ์หนุ่มเมากาวคนนี้หน่อยคุณผู้ชมพอหลอนเสร็จปุ๊บเนี่ยเอามีดพระด้ามยาวไปไล่ฟันรถชาวบ้านที่เขาจอดอยู่นะครับแล้วก็วิ่งหนีไปปรากฏเจ้าของรถออกมาเห็นพอดีร่วมกับชาวบ้านเนี่ยจับตัวเอาไว้ได้ไปไหนไม่รอดแต่ว่าพูดจาก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมจับได้ริมถนนจุดนี้เลยคนที่เมากาวเนี่ยคนนี้ชื่อว่ามงคลอายุ 22 ปีเท่านั้นใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวถูกเจ้าของรถยนต์กับชาวบ้านจับกดกับพื้นเลยรอเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมารวบตัวอีกทีหนึ่งนะครับแล้วทีนี้รถคันที่จอดอยู่จุดนี้สีดำทะเบียนกไก่นหนู6155เพชรบุรีนะฮะสภาพคือกระจกหน้ารถด้านคนขับกับฝากระโปรงเนี่ยถูกทุบทำลายจนได้รับความเสียหายนะครับนี่เจ้าของก็พามาชี้ให้ดูคนก่อเหตุใช้มีดพระแบบด้ามยาวประมาณ50เซนติเมตรฟันเข้าไปเต็มๆสอบถามคุณนิพาพรเป็นเจ้าของรถก็บอกว่ารถเนี่ยจอดอยู่หน้าร้านขายปลาอยู่ดีๆวัยรุ่นคนนี้มาบริเวณข้างรถแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเอามีดที่ถือมาเนี่ยฟันไปที่กระจกหน้ารถกับกระโปรงรถเลยตอนเธอเห็นเธอตกใจมากรีบเรียกแฟนเนี่ยให้ออกมาดูแล้วพอคนก่อเหตุเห็นว่ามีคนมาเยอะเข้าหน่อยก็พยายามจะวิ่งหนีนะครับจากนั้นแฟนของเจ้าของรถกับชาวบ้านที่เห็นเนี่ยก็ช่วยกันวิ่งตามไปแล้วก็จับตัวมาได้ทีนี้ฤทธิ์เยอะพยายามจะดิ้นนะครับก็เลยต้องเอาเชือกเนี่ยผูกมือไว้แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาคุมตัวไปมงคลคนก่อเหตุเนี่ยพูดด้วยอาการไม่ไหวอะเมากาวอยู่คุณผู้ชมบอกว่าเพื่อนเนี่ยโดนแฟนเจ้าของรถเตะเข้าให้เลยเข้าใจผิดว่าจะไปมีอะไรกับแฟนเขาคบกันมาตั้งแต่เด็กมีอะไรก็ช่วยเหลือกันตลอดโมโหแทนเพื่อนว่างั้นก็เลยเอามีดเนี่ยมาฟันรถเขาซะก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเมากาวแล้วก่อนหน้านี้ประมาณ2 เดือนคนก่อเหตุคนเดียวกันนี้เคยไป ก่อเหตุคล้ายกันเลยคุณผู้ชมแต่ตอนนั้นไม่ได้ใช้มีดนะใช้ก้อนหินเนี่ยขว้างใส่บ้านเรือนประชาชนจนเสียหายเบื้องต้นตำรวจก็ตั้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีครับ
เพื่อนโดนเตะใครเตะอ่ะ
แฟนเขาครับแฟนเขาเข้าใจผิดนึกว่าจะไปมีอะไรกันครับ
อ๋อ อืม
แล้วเพื่อนผมมันคบกันตั้งแต่เด็กมีอะไรมันก็ช่วยผมตลอด
เออ แล้วไงวันนี้โมโหแทนเพื่อน
ครับ
เลยเอามีดไปฟันรถเขา เป็นไงวันนี้เมาไหม เมายาไหม
มาครับยอมรับเลยครับ
มา ยาอะไร ยาปะ
กาวครับ
กาวเมากาวยอมรับใช่ไหม
ครับ
ยอมรับเมากาว
ครับ
นั่นแหละฮะแล้วก็ไปอาละวาดรถชาวบ้านเขาเสียหายแบบนี้ครับ
Amarin Tiwi.